ตอนอยู่ในบ้านพี่พิงค์ชอบทำปากหวอหวอเวลาร้องเพลงพี่พิงค์นั้นร้องเพราะพี่พิงค์ร้องแล้วรอนก็ทำหน้าหวอหวอเหมือนกับพี่พิงค์ทุกครั้งไม่รู้ทำไมพี่พิงค์นั้นชอบตั้งใจพี่พิงค์มีความตั้งใจเราชอบพี่พิงค์มากมายพี่พิงค์เป็นยังไงพี่โบคงจะรู้ดีส่งต่อให้พี่โบ
เวลาพิงนั้นร้องเพลงบางทีก็ดูเหมือนว่าพิงนั้นคัดจมูกหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าพิงก็ยังดูน่ารัก เพราะว่าพิงเป็นตัวของพิงเอง ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วยังไงก็ให้คนอื่นก็แล้วกัน
ตอนนี้พิงไม่อยู่มิงไม่อยู่ และฉันจะแกล้งใคร และฉันจะแกล้งใคร
แกล้งพี่พิงแกล้งพี่พิงมีความสุข แกล้งเข้าไปก็ เดี๋ยวร้องไห้ ก็เกือบลั่นแล้ว
อยากให้พิงยิ้ม ไม่อยากเห็นพิงร้องไห้อีกแล้ว
พี่นัทพี่นัท
อืม
พี่นัทของเรานั่นเองอยากให้รอนช่วยบอกว่าพี่นัทเหวี่ยงยังไง
อืม เออ
พี่นัทตื่นมาก็เหวี่ยงอย่างรอนแต่เช้าพี่นัทหยิบจากการหยิบผ้าห่มมาห่มหัวรอนหยิบมาเคว้งใส่หัวรอนรอนเจ็บหัวไปหมดเลยพี่นัทรู้บ้างไหมพี่นัทมีความตั้งใจสูงส่งพี่นัทเหมาะกับบ้าน
เออเออ
AF5 ทุกคนรักพี่นัทไม่อยากพี่นัทออกไปเลยแต่พี่นัทไปไหนอะพี่นัทแอบไปเที่ยวข้างนอกใช่ไหมล่ะรู้แล้ว ส่งต่อให้กับเฮียกีแล้วกันนะครับ เฮีย
นัดจะอยู่ไหนไปแอปแบลอยู่ที่ไหน อยากให้รู้เอาไว้ว่าพวกเรานั้นคิดถึงนัดจะอยู่ที่ใดนัดจะเป็นยังไงนัดก็ยังอยู่ในใจพวกเราทุกๆคน
นัดชอบหนีบผมทุกเช้า นัดกินข้าวแล้วก็นั่งบ่นเอาว่าผมไม่ตรงแล้วนัดจะทำไง
ตอนนี้ไม่รู้ว่าผมจะยาวแค่ไหน ตอนนี้ไม่มีอะไรมาให้หนีบผมอีกแล้ว นัดเอาไปด้วย นัดเอาไปด้วยโปรดเอามาคืนไอ้ที่หนีบผมสีชมพู
พี่นัทชอบเหวี่ยงแมลงวันตอนเช้าพี่นัทนั้นทะเลาะกับแมลงวันได้ทุกวันพี่นัทชอบกินแมลงวันไม่ใช่
โอ้ยลอย
พี่นัทชอบตบแมลงวันหน้าด้าน
ชอบกินแมลงวัน
นี่อีกนี่อีก นัดบอกว่าร้องเพลงเยอะๆแล้วเจ็บคอ นัดชอบร้องแหกปากทั้งวัน แล้วก็นั่งเจ็บคอนั่งเงียบกลับไป
เอา
ทำมือทำไม้บอกจะคุยไม่ได้ทำอะไรบอกว่าไม่อยากจะคุยด้วยทำเป็นไม่อยากคุยทำเป็นไม่อยากคุยแต่หลังๆนับชอบวินนับชอบวินนับชอบแบบเรา
เอ้ยใช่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 
คนต่อไปคนนี้เป็นเจ้าพ่อแรปขอส่งให้หนูนาแล้วกันนะครับ
โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเพราะตอนประกาศผลเรากำลังดีใจกับตุ๊กตาตัวใหญ่ที่เราได้มาวันนั้นแต่พอหลังจากนั้นเขาบอกว่า V3 พวกเราเป็นยังไงหน้าเวอร์ทุกคนพี่กี
พวกเราไม่เชื่อหรอกพวกเราไม่เชื่อหรอกอาต้อยโกหกอาต้อยโกหกพวกเราไม่เชื่อพวกเราหันไปถาม
ไม่เชื่อ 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 ไม่เชื่อ
จริงหรืออาต้อยจริงหรืออาต้อย
ต้อยตอบไปว่า
อาต้อยบอกว่า
จริง
จริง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 
โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหว
หน้างืดหน้างืดกันทุกทุกคนหน้างืดหน้างืดกันทุกทุกคนทำไงกันเนี่ยแท็บหายไปไหน
ไอ้แป๊บยังงง ไอ้แป๊บยังทำหน้างงมาหาถามว่าใช่ผมเหรอเออใช่ผมเหรอ ค่อยบอกว่าเออใช่นั่นแหละออกไปได้แล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
แต่พวกเราไม่ออกแต่พวกเราไม่ออกกลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหม
กลับมาได้ไหม
มาจิ้มหัวฉันมาจิ้มหัวฉันหน่อยเร็ว
เข้ม
อย่าไปกลัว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 ได้อย่าไปกลัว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 ได้
อย่าไปกลัวดิ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวดิ
จ้าจ้าจ้า
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
T A B O
ทีบี ทีบีอยู่ที่ไหนอย่าไปกลัวตอนนี้ออกไปชิลแล้วตลอดเวลาตอนนี้ไม่รู้แท็บอาจจะดูอยู่หรือเปล่าอาจจะทำอะไรที่พวกเราอยากจะทำแท็บ
ทำให้ด้วยนะที่คุยกันไว้ก็ฝากทำด้วย
ฝาก ด้วย
ฝากด้วยนะเอ้าฝากด้วยไม่แน่แต่อาจจะอยู่หลังกระจก
รอ จริงหรือเปล่า ไหนตะโกนออกมาสิ
รอก่อน
โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะ
มันสนุกดีอะ
เนี่ยพวกเนี้ยเจ็บคอหายคือไปโรงพยาบาลกันหมดเลย
แล้วพรุ่งนี้สมมติได้เพลงล็อกก็เป็นไง ตาย
สรุปพวกนี้วีคแล้วไม่
หน้ามืดอะมืดไปหมดอะ
ที่เรา warm up
มืดแหละ
เตรียมสำหรับพรุ่งนี้
อ้าวเมื่อคืนเห็นแรปกัน
วีคแลบ
มาเลยโดนเลยแล้วแบบจับแลบอย่างเงี้ยตายเลย
ด้นสด
เดินสด
เพลงจะตายอย่างเงี้ย
เดินสดนี่งืดอ่ะ
ด้นสดเลย
พรุ่งนี้วีคแรปมาเลยแบบโอ้โหไทเทเนียม
มาพี่ขันพี่เนพี่เบย์เข้ามาเมื่อกี้
โห
เด็ดเลยแบบทั้งวัน
ทำอย่างเงี้ยทั้งวัน
ทั้งวันร้องไม่เป็นขอทำทั้งวันทำไมอะทำไมอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยทั้งวัน อย่างเงี้ยทั้งวัน
เป็นสัญลักษณ์ของเขา
อย่างนี้ทั้งวันเลย ของใครไทยเนี่ย
รับ
ประสานอลิดรอนตำร้องผู้ชาย ร้องผู้หญิงร้องจบ
ร้องเพลงได้
คุณต้องลองนะ
อยากให้เขย่าด้วย
เอาดิ
เขย่าไข่ปะล่ะ
ตรงกองมันจะมีแบบ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรคะใช่
เฮ้ยไปเอากล่องปี๊บมาตีอ่ะ
เขย่าหัวเข่า
เขย่าหัวเข่า เขย่าหัวเข่า
เขย่าหัวเข่าทำไม่ได้
เฮ้ย
เจ็บคอ
พี่มันคนเริ่มใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่เริ่มก่อนไอ้แต้มกลับมาบอกสิว่ามันเป็นยังไง
ตอนนี้แป๊บเขย่าอยู่แป๊บเขย่าหัวเข่า
นั่นแหละ
แต่เขย่าแล้วนั่งจุกอยู่บ้าน
พอไป
ไม่นอนเลยไหม
เก็บของเจ็บคอมากเลยเนี่ย
ล้างหน้าปะล่ะ
เฮ้ยแล้วชื่อเพลงมันต้องเป็นยังไง
ชื่อเพลง
เพลงหัวเข่าปะล่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
สาระนิดนึง
เพลงหัวเข่า
เพลงเหรอเอาชื่อทุกคนมารวม
เหม็นตัวเองหมดแล้วเอาตัวสอนตัวหน้ารอเรือปอปลาเอามารวมกัน
ฝันพวกเรา
ไม่อยู่มันหิวขึ้นมา
ก็เพราะว่าตอนเย็นมันกินมันไม่ได้แบบมีข้าวที่มันหนักท้องไง
เฮ้ยปั๊มก็หิว
ไปเซเว่น
พี่เห็นปั๊มไม่กินอะไรไม่รู้อะ
แมลงในสระน้ำ
เฮ้ย
แรงหน้าด้านเหรอ
เฮ้ย
เอา
ตลกอ่ะ
พี่นัทเป็นคนบอกแรงหน้าด้านมากเลย
มีชื่อด้วยอะไรสระน้ำ
ใช่มีชื่อเต็มเลย
วันนั้นที่เขาเรียกตัวอะไรนะชื่ออะไรนะ
อะไรนะมันนามสกุลหน้าด้าน